สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดงาน KMITL Innovation Expo 2024 ครั้งที่ 2 ด้วยแนวคิด Sustained Innovation นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ขนทัพนวัตกรรมและโครงการที่โดดเด่น ผลงานคณาจารย์ นักวิจัย นักศึกษาสจล ตอกย้ำศักยภาพสู่การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมของประเทศดังนี้ Future Farming เกษตรอินทรีย์ สนามกอล์ฟออร์แกนิกส์ และการจัดการขยะให้เป็นศูนย์ Zero Waste Management การตรวจวัดสารกำจัดแมลงด้วยเซ็นเซอร์ตรวจวัดไอออน ชนิดทรานซิสเตอร์สนามไฟฟ้าแบบส่วนต่อขยายขาเกต โครงการพัฒนาโรงงานต้นแบบผลิตเมทานอลชีวภาพจากก๊าซชีวภาพ ขนาด 120 ลิตรต่อวัน โครงการศึกษาศักยภาพอุตสาหกรรมผลิตหม้อแปลงไฟฟ้าชนิดจมน้ำได้ และชนิดโลคาร์บอน โครงการพัฒนาศักยภาพอุตสาหกรรมชีวภาพ สร้างมูลค่าเพิ่มปาล์มน้ำมัน Functional Food การพัฒนาไส้กรอกสมุนไพรสูตรไขมันต่ำ การแยกจุลินทรีย์ออกจากเคเฟอร์น้ำเพื่อใช้ในการผลิต sourdough เครื่องดื่มคีเฟอร์ชาดำสมุนไพร Smart City รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า รถสามล้อไฟฟ้า Health Care and Wellness KMITL เครื่องอัดอากาศอัตราไหลสูง การพัฒนาเครื่องผลิตแก๊สออกซิเจน อัตราการผลิตสูง เพื่อใช้ร่วมกับเครื่องจ่ายออกซิเจนอัตราการไหลสูง การพัฒนาอุปกรณ์ตรวจวัดระดับน้ำตาลในเลือดแบบไม่รุกล้ำโดยอาศัยไมโครเวฟเซนเซอร์ การวินิจฉัยโรคทางการแพทย์โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์ หุ่นจำลองเด็กสำหรับฝึกฟังเสียงหายใจของนักศึกษาพยาบาล Smart University สร้าง Digital University และ Smart Campus ด้วยการประสานงานระหว่างสำนักวิจัยเมืองอัจฉริยะ และสำนักบริหารข้อมูลดิจิทัล จัดการระบบการเดินทางในสถาบัน การจัดการสถานที่ ความปลอดภัย รวมถึงการประหยัดพลังงานและการออกแบบ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการเป็น Green University ใช้เทคโนโลยีในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน KMITL Innovation Expo 2024 64 ปี พระจอมเกล้าลาดกระบัง สู่นวัตกรรมการพัฒนาอย่างยั่งยืนเพื่อคนทั้งมวล ติดตามอัปเดตนวัตกรรมสจลได้ที่ www.expo.kmitl.ac.th.